อ่าสวัสดีครับผมนะครับวันนี้ผมจะมาสอนการ สร้างไวรัสนะครับผม อ่าไวรัสที่เรานำมาสาธิตในครั้งนี้นะครับผมเป็น อ่าไวรัส shutdown เครื่อง ซึ่งนะครับไม่ไม่ทำการ ไม่ทำลายข้อมูลนะครับผม เป็นตัวไวรัส shutdown เฉยๆเนี่ยครับ Code ก่อนอื่นก็ ไปก๊อป Code มาก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ไว้ด้านล่างคลิปนะครับผม Copy นะครับ ปิดลงไปก่อนจากนั้นไปเปิด ตัวเนี่ยครับ Notepad ถ้าไม่มีนะครับผมก็ของ Windows เจ็ด ก็จะอยู่ ประมาณนี้ครับ เนี่ยครับ Notepad คลิกเข้าไปเลยครับผม จากนั้นวางครับ โอเคครับผม เราได้อย่างนี้แล้วแล้วก็เลือกไฟล์นะครับ Save Save As ก็ได้นะฮะ อ่าเลือกไดร์ที่จะวางนะครับผมผมจะวางที่ Desktop นะครับผม ย้ำนะครับ อ่า สมมุติผมตั้ง ไฟล์ A ก็ ย้ำให้เป็น .bat นะครับผมย้ำ ต้อง bat อย่างเดียวนะครับผมถึงจะสำเร็จ นะครับจากนั้นกด Save ครับผม ก็จะมาครับเนี่ยครับไฟล์ bat เนี่ยครับผมเป็นตัวไวรัสแล้วนะครับ ซึ่งเราดับเบิลคลิกเข้าไปนี่ก็ shutdown เครื่องเลยครับผมแต่ ทำให้มันดูน่าคลิกกว่านี้นะครับผมด้วยการ นะครับเพิ่ม ไอคอนเข้าไปนะครับผม เป็นไอคอนหลอกๆนะครับ <laughs> สำหรับคนไม่รู้ก็คลิกเข้าไปแล้วก็โดนเลยครับผม อ่าเรามาที่เนี่ยครับ แล้วก็จากนั้นเลือกเลือกไฟล์ครับผม เลือกไฟล์ไวรัสนะครับที่เราเซฟไว้เนี่ยผมเซฟไว้เดสก์ท็อปก็อยู่ตรงนี้ กดโอเค อ่าเนี่ยครับจากนั้นก็กด next ตัวนี้เปลี่ยนชื่อนิดหน่อยครับผมผมจะเอาเป็น Internet Explorer แล้วกันครับ Explorer Internet Explorer ครับผมจากนั้นเนี่ย โอเคครับผมเราได้ Internet Explorer มาแล้วนะครับก็ไปคลิกขวา เลือก Property นะครับผมจากนั้นไปที่ Change Icon โอเค ผมจะเลือกเป็น ตัว Internet Explorer โดยตรงนะครับผม เป็นไอคอนเนี่ยครับ พายโอเค เนี่ยครับผม <laughs> สำหรับคนไม่รู้ครับ ก็คลิกเข้าไปแล้วก็โดนไวรัส shutdown เลยครับผม ตัวนี้เป็นไฟล์หลักเราอย่าไปลบนะครับ ถ้าลบไอ้เนี่ยครับใช้ไม่ได้ครับผม เราต้องหาที่เก็บไว้ดีครับ อ่าสำหรับการ สอน นะครับทำไวรัส ก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ